เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTmanTV รายการที่จะนำพาคุณเข้าสู่ประ อ่าเกมค้าง <laughs> เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTmanTV อย่างอื่นไม่มีแล้วล่ะ ขอแค่นี้ แต่เกมค้าง เน็ตผมหลุด เน็ตไม่ดี ซึ่งวันนี้ตัวละครที่เราเจอนั่นก็ คืออาคาริ
May I cut in?
เอ้ย ไม่ใช่ โหเว็กซ์ต่างหาก
A moment alone with our gracious hosts
ตัวละครผมนะ เท่าที่ผมเคย เล่น มานะผมสู้เว็กไม่ได้เลยอะ
would be a dream come true.
เนื่องจากด้วยระยะมั้ง ทำให้ผมสู้เขาลำบากอะ ถ้าแต่แต่เวลห้าผมน่าจะสู้เขาสบาย เราจะตัดไปตอนบวกกันเลยดีกว่า เฮ้ย นูนูมาแล้ว ผมเกือบเวลห้าแล้ว แต่ไม่ เป็นไร
Looking sharp!
มันห้าก่อนสวย
Caught my eye.
ได้ไหมครับ
Remember.
ไม่ได้ ถอยก่อน ผมไม่เวลห้า ถ้าผมเวลห้าน่าจะได้ ไม่ก็เอาอีกไนท์มา ช่างเถอะ เฮ้ ยฮันนี่ฟู้ด
If you sign my dance card, please try to keep up.
อืม อืม อร่อยไหมคน ถึงเราจะเดินเหยียบก็เถอะนะ เฮ้ยเวลห้าแล้ว อื ม มินเนี่ยนสักนิด
Looking sharp!
เว็กซ์หายนะ ระวังนะ เขาไปแก๊งแล้วตายโทษผมอีก
Dressed to kill.
ผมไป ไม่ทันว่าผม
Romantic dreams must die.
ไม่ได้ตายเหมือน เขา เอ้ย
But after tonight.
ไม่ได้กลับบ้าน ผมอยู่ในเลนตลอดเวลา อืม เยี่ยม กลับบ้านดีกว่า เอาเวกไปบน อุ้ย ได้สอง โอ้โห เยี่ยม
Okay, time to practice my small talk.
อ่า อ่า นูนูมาแล้ว คนนี้เขา แก๊งดีนะ
Remember me?
ดูดิ เขาเดินอ้อมหลังแล้วก็ได้
Breathtaking!
เรียบร้อย จังหวะนี้
May I cut in?
ชึบ เอ้า ผมไม่ได้แต่ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้ม เฮ้ย เยี่ยม ได้เหรอ น่าจะได้นะ ถ้าเทรดดึงโดนนะ
I wish tonight could last forever,
สักเม็ด ไหนเพื่อน ไม่โดนแต่
my people need me.
เพื่อนน่าจะได้ เรียบร้อย
Breathtaking!
โอ้โห โอ้โห โคตรแรงเลย นอติรุส
Who invited you?
ผมไม่ค่อยชอบออกออก สัญญานะ
Remember me?
เราเจอนอติรุสโดนตันรัว
People are just dying to attempt.
ๆ เยี่ยม
Romantic dreams must die. Would be a dream come true.
ได้ไหม เขาน่าจะเอาได้นะ สวยงาม
In.
เอ้ย เอ้ย เว็ก
If you sign my dance card,
ชิ้นโดนไหม ไม่ โดน
please try to keep up.
รอดไหมน่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ เดี๋ยวมาทางนี้ <laughs> ไม่ เขาไม่น่าจะรอด แต่ผมน่าจะได้คิวนะ ชุบ ชุดเดียวขาด ใจเย็นๆ โอ้ เทรส โยนไปขนาดนั้น
Romantic dreams must die.
เหมือนผมจะเอื้อมไปถึงอะ <laughs> ดูดิ โอ้ย เขาแรงมาก เขาจะติดอีกไนแต่ผมทุกรอบไม่ได้ โอ้โห ดู เกือบครึ่งหลอดอะ เขาแค้นผมมาจากไหนเนี่ย
Pardon me.
จินมาแล้ว โยน <laughs> ไม่เล็งอีก
Remember me?
น่าจะได้นะ น่าจะได้ เรียบร้อย ผมไม่ได้อีกแล้ว ได้แต่ร่วมมือเลยนะ เอาเอาปักบอร์ดพร้อมกันอีก ชีวิต
And I'm happy to oblige them.
ตีได้ไหม สักหนึ่งทีก็ยังดีอ่ะ เออเขามีสองอ่ะ เอ้ยเอ้ยใครวะ อันแน่เหยียบกับดักด้วย ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ อืม ผมขอร่วมมือหน่อยเพื่อน ร่วมมือ ร่วมมือ
Remember me?
สวย
Okay, time to practice my small talk.
ร่วมมือสักนิดก็ยังดีอะช่วยตีนิด หนึ่ง
May I cut in?
ผมยังไม่ทำป้อมบนนะนะ เนื่องจากไม่มีอะไรทำ ป้อมกลางผมโดนขโมย แล้วไง ผมเลยไปป้อมบนดีกว่า โอ้โหพลาดมินเนี่ยน เอ้ย
Nothing delights like a perfectly executed love story.
โอ้ยทิศมา โอ้โหมาสอง ด้วย ลำบากแล้วล่ะ ผมต้องให้เขาดันนะ
Who invited you?
พอเคลียร์เนี่ยในป้อมเขาไม่น่าจะเล่นผมในป้อมได้นะ ถ้าเล่นอย่างน้อยเขาก็ต้องเสียหนึ่งอะ ขิงไว้ก่อน
Looking sharp!
เชื่อมั่นในความเก่งของตัวเอง
Who invited you?
ได้ไหมเอ้ย โอ้โนจินอย่าเอามาทางนี้ โอ้โห
Nothing delights like a perfectly executed love story.
ชุดเดียวตาย นี่สินะเรียกว่า one shot
Breathtaking!
ไม่ รอดเรียบร้อยโหจินโดนชุดเดียวตายเลย
Remember me?
เฮ้ย อันติไป skill สามน่าจะได้นะปึ๊บ ไม่เอา ว่าวเฉย
A moment alone with our
น่าเสียดาย
great. Remember me?
เยี่ยม ได้มังกรกลับบ้านดีกว่า อืม ผมต้องมาดันป้อม ล่างอะนะ
Dressed to kill.
เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนผมไม่ยอมมาดันป้อมยังไง ล่ะ
Okay, time to practice my small talk.
ดูดิ แรงมากเลยนะ ผมแทบจะไม่พลาดมินเนี่ยนสักตัวเลย อืม เกมเหมือนจะชนะเร็วๆนี้นะ ผมเพิ่งฆ่าได้แค่สองตัวเอง เกมไม่สนุกเอาซะเลย แต่ไม่เป็นไรนะ นี่แหละความเป็นจริง ใครบ้าจะไปฆ่าเยอะทุกตา
Even a magic rose has its thorns.
<laughs> ไม่มีหรอก เนี่ยนะ ผม นี่คือเหตุผลที่ผมไม่อัดแต่เกมที่แบบเฮ้ยฆ่าเยอะๆแล้วต้องอัด ไม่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 
Looking sharp!
เราอัดเมื่อเรา
Remember me?
พร้อม <laughs> ไม่จำเป็นต้องฆ่าเยอะ ถอยก่อนดีกว่านะ ผมไม่อยากเอาเขาในป้อมเสียดาย อันติ ได้ไหม
Okay, time to practice my small talk.
โอ้เฮ้ย วิ่งเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เยี่ยม โอ้ นี่แหละ ถ้าผมออก Quicksilver นะ ผมจะไม่โดนเจ็บขนาดนี้ รูดชุดเดียวไม่ตายผมจะตาย
Who invited you?
เอ้ย หนีก่อน
Breathtaking!
เกือบไม่รอด พระเจ้า
People are just dying to attend.
ไปตั้งค่า ก่อน
Time to leave my mark on high society.
เฮ้ย โอ้โห ดูเหมือนว่าเพื่อนจะบวกกันนะครับทุกคน คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า ผมจะไปทันหรือเปล่า ไปทันไหมครับผม น่าจะทันนะ ดูเหมือนทีมจะชนะไฟท์ เหมือนจะแพ้แล้วล่ะ <laughs> ไปวิ่งตามเขานะ โดนสวนทีตายนะ <laughs>
Kunai?
มาแล้ว
In my bouquet?
โอ้โห ทิศยิงโคตรแรงเลย ผมน่าจะ
Unfounded accusations.
ฟุบ เรียบร้อย ได้ชัตดาวน์ ดูดิ สี่คิวไง ถึงน้อยแต่ก็น้อยนะ น่าจะเอาป้อมได้นะมันมี ulti ถ้ามี
Even a magic rose has its thorns.
ulti น่าจะเล่นเข้าขาป้อมได้โอ้โหจินยิงโคตรแรงเลย ถอยดีกว่าจิน สกิดแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว แยกกันดีกว่า บาลอนเหรอปึ๊บ <laughs> กด
Oh, pardon me.
ไม่ทันเพื่อน ไม่คิดว่าจะโยนมาให้
Looking sharp. Breathtaking.
เฮ้ยอู้เกือบ หลบได้ไม่งั้นตายแน่ถึงผมจะมีช้อนยาก็เถอะนะ นั่นไง <laughs> เป็นอะไรกับผมเนี่ย
May I have a dance?
ยันตีเลยผมอย่างเดียวเลยเนี่ย ความเกี่ยวไว้ใช้กับคนอื่นเลยเหรอ
Remember me?
โอ้
Looking sharp.
ได้ละได้ดาร์กแต่เราน่าจะเสียมังกรนะ แต่ก็ช่างมันเถอะถือว่าเป็นการแลกนะ
Leave my mark on high society.
เราอยากได้บาลอนเราก็ต้องมาแยกดันนะครับผม มันจะต้องมีคนหนึ่งไอ้สามคนไป กรุ๊ปอีกคนหนึ่งไปดันไง
Remember me?
ส่วนอีก คนหนึ่งมันก็
Looking sharp.
ไปฟาร์มด้วย support เราซะด้วย <laughs> เขาจะไปดันล่างถือว่าการแยกที่ดี
Even a magic rose has its thorns.
ดูดิเพื่อนเราเพื่อนเราเริ่มมาซ้อนแล้ว แต่ผมน่าจะเก็บที่ชุดเดียวตายนะ นี่ไง
Remember me?
เพราะว่าเกมมันนำทำอะไรก็ดีไปหมด นี่แหละผมใช้ ulti skill สามครั้งนี้ต้องโดน ฮึบโดน แต่ผมไม่กล้าเข้าไป ผมกลัวจะ ดับ
Nothing delights like a perfectly executed love story.
ดับศูนย์แน่ๆ ได้ไหมนะบอมบน จินเปิด ulti แล้ว โดน ไปเม็ดเดียวแน่ๆ
May I cut in?
ยิงสี่นัดโดนเม็ดเดียวเชื่อผมดิ <laughs> อืม โอ้โหแข็ง โอ้โหจินจะแข็งช้าเกินไปแล้วเพื่อน
People are just dying to attend the ball, and I'm happy to
<laughs> น่าจะชนะแล้วล่ะนะ <coughs> เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift เกมนี้ก็คงจะไม่สนุกกันแต่ว่านะ ผมก็คงต้องอัด <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม บ๊ายบาย